เลยลูกเออพระคุ้มครองลูกเนี่ยแม่มีน้ำให้ด้วยเห็นไหมคะเออ กินนะแม่ไปแล้วนะคะเออกินซะลูก ตานอนกินแล้วลูกเออกินซะแม่ไปแล้วนะเออ เออตาลแม่ไปแล้วนะครับ เออกินไปลูก เซเว่นแม่เอาข้าววางไว้ตรงนี้นะมา ไว้ มากินข้าวนะลูก อ่ะกินเลยลูกกินเลยลูกอ่ะพ่อเจ้าน้ำตาลอ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปแล้วลูกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะหลังหลังกินเลยนะคะ ตามมาเร็ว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 อ่ะจุ๋ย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 มากินตรงนี้ลูกไม่อันตรายลูกอ่ะ อ่ะแม่มีกรอบๆด้วยอ่ะกินรองท้องลูกเดี๋ยวแม่เอาขนมให้อ่ะกินกินกิน อ่ะกินซะลูกกินซะเออกินซะ กินเลยเนี่ยแม่ตักให้ใหม่เนี่ยมีกรอบๆให้ด้วยอ่ะอ่ะแล้วมีขนมให้ด้วยนะคะอ่ะจุ๋ยอ่ะจุ๋ยอ่ะ อ่ะกินซะลูกอันนี้อันนี้หมอมาให้หลังอันนี้อันนี้ขนมหมอมาให้หลัง อันนี้หมอมาให้พ่อเจ้าน้ำตาลอ่ะ อ่ะ อ่ะกินซะลูก ออกมาเติมให้นะคะอ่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 ะกินลูกอ่ะอ่ะเติมให้หลังเนี่ยเนี่ยอันนี้ของของหลังอ่ะอ่ะอ่ะกิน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 พ่อเจ้าน้ำตาลกินนะแม่ไปแล้วนะลูกหนูวิ่งตามมาเนี่ย ตามมาแล้วเร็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 ว อ่ะจุ๋ยอ่ะจุ๋ยอ่ะจุ๋ย อ่ะกินต่อลูกอ่ะอดำกินต่อแม่ไปแล้วนะคะจุ๋ยพาคุ้มครองลูก อ่ะกินลูกกินกิน แม่ไปแล้วนะเนี่ยแม่มีขนมกรอบๆให้ด้วยนะอาจุยอาจุย บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกพ่อจะน้ำตาลเอ้ยหลังลูก <laughs> ดำด้วยนะคะ กินให้อร่อยนะลูกเอ้ยจุยเอ้ยจุย ใครรักแม่ยกมือขึ้นรอแม่นานไหม โอ้ พรุ่งนี้วันไหว้ลูกตรุษจีนแม่เลยไปซื้อของมาก็เลยมาดึกเลยอ่ะแม่แต่แม่ก็ไม่ลืมที่จะทำน้ำแข็งมาให้เด็กๆนะคะ สามก้อนจัดไปลูกเต็มๆอ่ะ กินน้ำเย็นนะลูกสดชื่นลูกมามากินน้ำเย็นลูกแม่แดง กินน้ำเย็นลูก กินน้ำเย็นลูก อ่ะกินเลยลูกกินเลยลูกเออจุ้ยจุ้ยอร่อยสดชื่นเลยลูกเออจุ้ยเดี๋ยวกินข้าวลูก เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวแม่มีข้าวให้กินนะลูก กินน้ำแข็งลูกตาลกินน้ำแข็งตัวเล็กกินน้ำแข็งเลยลูก โอ้สงสารคนสวยกับแดงน้อยจังเลยโดนขังอยู่ข้างในนั้นเพื่อนๆนู่นค่ะโดนขังอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้เอาข้าวยื่นไว้ก็ไม่ได้ นี่แม่มีกรอบๆให้ด้วยนะครับน้ำตาลกินเลยลูก แม่แดงกินเลยตัวเล็กกินเลยลูกเออตาลพี่วัวดาวแบ่งกันเหรอลูกสามสีไปไหนนะ อร่อยไหมลูก กินเลยลูก นวลกินแบ่งให้น้องกินด้วย อ่ะตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยอ่ะ อนวลอ่ะ สามสีกินแล้วลูก แม่มีกรอบๆด้วย ตัวน้อยเดี๋ยวแม่เอามาให้นะแป๊บหนึ่ง กินลูก กินลูก ดาวป่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก กินนะลูกกินนะ กินลูก แม่เอาให้ลูก อ่ะ กิน กินเลยกินกับพี่น้ำตาลลูก กินเลยลูกกินเลย ดาวอ่ะ กิน เหมือนกันลูก กินแล้ว จะสี่ทุ่มละกินแล้วลูก ตัวน้อยอ่ะแม่ให้ ตัวน้อยมามากินกับพี่น้ำตาลมาตัวน้อยมา ตัวน้อยมา ของของตัวน้อยลูกอ่ะตัวน้อยอ่ะตัวน้อยคะ ตัวน้อยมากินกับพี่น้ำตาลลูกอ่ะตัวน้อยอ่ะ ให้ตัวน้อยกินลูก ให้ตัวน้อยกินเออตัวน้อยกินกับพี่ลูก อ่ะตัวน้อยอ่ะเร็วๆ แม่ยืนเฝ้าให้อ่ะเร็วๆอ่ะตัวน้อยกิน หนูให้น้องกินเนี่ยน้องยังไม่ได้กินเลยอ่ะ ตัวน้อยกินเร็ว ตัวน้อยกินลูก ตัวน้อยกินลูกดาวให้น้องกิน ดาวให้น้องกินสงสารน้องลูกไปให้น้องกินลูก ตัวน้อยกินเร็ว พวกหนูกินเยอะแล้วให้น้องกินมั่งลูกตัวน้อยกินนวลนวลให้น้องกินน้องผอม เอาตัวน้อยกินลูกกินเร็วๆ กินเร็วๆกินเร็วๆตัวน้อยกินกับแม่แดงเร็ว ตัวน้อยกินกับแม่แดงเร็ว น้อยแม่ให้ลูก เอาเลยลูก ตัวน้อยเอาเลยแม่ให้ ตัวน้อยเอาเลยเออแม่ให้ลูกหนูไม่ได้กินข้าวเลยลูกพี่แย่งหมด เอาไปเลยลูกตัวน้อยเอาไป ตัวน้อยเอาไปเลยลูกอืม แม่ให้ดาวใครเอาขนมมาตัวเล็กก็ป่ะ ตัวเล็กอ่ะแม่ให้ แม่แดงอ่ะ อ่ะพี่วัวมาตาลมา พี่วัวมา พี่วัวมา แม่ให้ กินขนมไหมเนี่ยชามใส่น้ำแข็งลูกหายแม่เลยต้องเอาใบใหม่เนี่ยเขียนเนี่ย เขียนชามน้ำหมาจรเนี่ยดูดิจะหายก็ป่ะมากินขนมมาลูกมา อ่าน้ำตาลนะ แม่หักครึ่งให้จะได้กินง่ายๆอ่ะมานี่ เร็วๆมาเร็วๆตาแล้วเปล่า ตาแล้วเปล่า อ่ะ ดาวเปล่าอ่ะดาวก็มีหัวใจ อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กก็อยากกินแม่รู้อ่ะ อ่ะน้ำตาลนะลูกน้ำตาลไม่กินกรอบๆน้ำตาลกินนิ่มๆไป อ่ะอ่ะตาลไม่ให้อ่ะตาลก็มีหัวใจอ่ะน้ำตาลจะได้กินเยอะสุดเพราะน้ำตาลไม่ยอมกินกรอบๆอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะดาวอ่ะ ดาวอ่ะ อ่ะ ตาลครับ เดี๋ยวไปกินน้ำน้ำแข็งเดี๋ยวแม่เอาชามใบใหม่ใส่น้ำแข็งให้อืม อ่ะเคี้ยวให้ดีๆระวังหล่นอ่ะแม่หักครึ่งให้อ่ะ อ่ะอ่ะพี่วัวมาช้าเนี่ยอ่ะพี่วัวแม่ให้อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะดาวอ่ะ อ่ะน้ำตาลอ่ะ อ่ะ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ แม่แดงเอาเปล่า แล้วเดี๋ยวไปกินน้ำนะลูกอ่ะกินน้ำแข็ง เอามีคนอยากกิน <laughs> มีคนปีนเลยดูโอ้แสดงว่าอร่อยมาก ใช่ไหม แสดงว่าอร่อยมาก อ่ะอ่ะพี่วัวแม่ให้ พี่วัวอันเดียวพอ โอ้มีคนอยากแย่งอ่ะ ให้ตาลให้ตาลอ่ะตัวเล็กอ่ะเอา เอาตัวเล็กอดกินพี่ดาวเอาไปละ ของน้ำตาลเขา เดี๋ยวแม่ไปหาคนท้องแล้วลูกอ่ะอ่ะป่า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 โชคดีนะลูกพระคุ้มครองลูกสี่ทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆแม่ไปหาคนท้องก่อนลูกหิวไหมคะ อ่าหิวก็ ห้าทุ่มมา พรุ่งนี้วันพระแม่มาดึกนะลูกอ่ะสองชามอ่ะกินไปก่อนชามหนึ่ง อ่ะมีสองครับ อุ้ยหัวโขกเลยอ่ะ อ่ะกินเถอะลูกอ่ะ กินเถอะลูก มีสองกินนะลูก กินให้อร่อยนะลูกนะเดี๋ยวแม่มีหัวใจให้กินด้วยเดี๋ยวก่อน กินข้าวไปก่อน เออกินเถอะลูก แม่มีหัวใจให้อ่ะให้คนท้อง อ่ะ อ่ะอ่ะใครกินอ่ะบีสองกิน อ่ะ อ่ะคนท้องอ่ะ อ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อันนี้ให้คนท้องอ่ะให้แม่ให้แม่อ่ะ ให้แม่ แม่ตักอาหารเม็ดให้ใหม่ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่ใส่เพชรกีอันนี้เข้าไปในนี้ให้นะคนท้องชอบกินแม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฮโปรตีนเนี่ยอะยุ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 ย พร้อมยัง เนี่ยเนี่ยมาวัดเทให้อ่ะ คนท้องชอบกินหรอมารู้อ่ะ อ่ะอ่ะ หมดถุงแล้วอ่ะ กินไหมลูกอ่ะ คนท้องชอบเพชรกีเนี่ย ไฮโปรตีน นี่แม่มีขนมให้เนี่ยกินป่ะ เนี่ยมีนมหวานเม็ดด้วย อ่ะ อันนี้ไปก่อน อ่ะขนมแท่ง อ่ะคนท้องอุ้ย อ่ะ บีสองเอาไปละ บีสองกินไวอะลูกอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ คนท้องคะ หมดย่างลูก คนท้องคะ อย่าแย่งแม่นะลูกอ่ะบีสองหลบไปของแม่ค่ะอืม ตัวเล็กอ่ะ อันนี้แม่ให้ตัวเล็ก อ่ะหล่นแล้วลูก อืม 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 ล้างพื้นก่อนนะลูก หมันเม็ดมามาลูก อ่ะ อ่ะอันนี้ให้บีสอง อันนี้ให้ตัวเล็กคนท้องมาค่ะ อันนี้ให้บีสอง อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้คนท้อง อันนี้ให้คนท้อง อ่ะอันนี้บีสอง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้คนท้อง อันนี้บีสอง อันนี้ตัวเล็ก นี่ดีลูก อันนี้คนท้อง อันนี้บีสอง นี่ตัวเล็ก อันนี้คนท้อง นี่บีสอง นี่ตัวเล็กไป กินค่ะลูก พรุ่งนี้แม่มาดึกนะคนท้องบีสองตัวเล็กพรุ่งนี้วันพระ แม่เทอาหารให้เต็มๆแล้วน้ำสะอาดเต็มๆแล้วนะคะ ห้องแม่ ล้างสะอาดเอี่ยม หอมฉุยเดี๋ยวแม่จะเก็บไม้กวาดไว้ข้างนอกเพราะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพวกหนูเอาไม้กวาดมากัดเล่นอีกนะนิสัยไม่ดีเลยแม่ปูที่นอนให้แล้วแล้วแม่ก็ตั้ง timer ไว้แปดชั่วโมงนะคะอ่าเดี๋ยวมันก็จะดับประมาณ ช่วงอีกสิบห้าทีแปดโมง อืม นะ โอเคนะคะ จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวแม่ต้องไป ให้ข้าวหมาข้างนอกต่ออีกสามสี่จุดนะคะได้บุญด้วยกันนะคนท้องแม่รักหนูนะลูกเมื่อกี้จุ๊บไปหลายรอบแล้วนะคะเอามาจุ๊บไปหลายรอบแล้วนะคะตัวเล็กแม่เช็ดหัวให้แล้วนะคะอืม แม่เช็ดหัวให้แล้วสดชื่นแล้วนะเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหูให้แล้วนะคะอืม อืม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 บุญรักษาลูกนอนซะอาหารอยู่นั่นลูก ห้องสะอาดแล้วนะคะโอเค นอนซะลูกโอ้กินข้าวกินข้าวลูกแม่เติมน้ำให้แล้วนะตัวเล็กเออดีใจเจอแม่ดูจี้ดูจี้ฮาจุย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  ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาเออตัวเล็กสวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยดูดิ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินอาหารเนี่ยแม่เติมน้ำให้เต็มเต็มแล้วลูกเอ้ยลูกเอ้ยโอ้ยดีใจเจอแม่ดูติ บุญรักษาพาคุ้มครองลูก นะเดี๋ยวแม่เอายาถ่ายพยาธิมาให้พวกหนูกินโอ้กินน้ำกินน้ำชื่นใจชื่นใจดูแม่เอากระป๋องมาใส่ให้อะจุยอะจุย กินอาหารลูกกินอาหารลูก เออบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะโอ้ลูกโอ้ แม่ไปแล้วนะลูก ระวังรถด้วยนะลูกนะ ให้พวกหนูปลอดภัยแข็งแรงนะลูกอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนอย่าโดนใครทำร้ายนะลูกสาธุแม่ทำบุญทุกวันนะลูกเอาบุญมาฝากพวกหนูนะคะ นะเจ้าที่เจ้าทางหนูทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากเจ้าที่นะฝากดูแลน้องหมาทุกตัวด้วยให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะสาธุดูดูดูดีใจเจอแม่ดูติ ดูติดูติตัวเล็กโอ้ยน่ารักจังเลย โอ้กินน้ำลูกอืมมาม่าจะเอาน้ำมาเติมให้ทุกวันนะลูกนะถ้าสกปรกเดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนให้เลยลูกเอ้ยดีดีดีกินน้ำนะลูก เออเออกินข้าวนะลูกนะจ้าแม่ไปแล้วนะลูกบุญรักษาลูกอืมอืม อืม ระวังรถนะลูก ระวังรถด้วยนะจ้ะแม่ไปแล้วนะลูกจ้ะจ้ะ เออเดี๋ยวจะมีคนมารับหนูไปรักษามะเร็งนะคะ นะตอนกลางวันน่ะ นะหนูอยู่แถวนี้นะลูกอย่าไปไหนนะคะหนูจะได้รักษามะเร็งหายนะบังเอิญฟังแม่นะลูกนะ ช่วงนี้หนูอยู่แถวนี้นะอย่าไปไหนนะกลางวันแล้วเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปรักษามะเร็งนะลูกบังเอิญจะได้หายนะคะโอเคนะลูกเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูก เดี๋ยวเติมน้ำให้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำ เหลืออยู่ครึ่งเดียว เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะลูกเนี่ยหนู แม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะคะแม่ไปแล้วนะลูกบังเอิญไว้แม่มารับหนูไปรักษามะเร็งนะ ให้ความร่วมมือด้วยนะคะหนูจะได้หายนะลูกนะสาธุลูก อ่ะแม่ให้ขนม อ่ะเร็วเร็วเร็วอ้อนแม่นะเราอ่ะอ้อนแม่นะเราอ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะสโนไวท์สโนไวท์ลูกอ่ะแม่ให้ลูก โอ้อ้อนแม่อยากโอ้อยากให้แม่จับปะโถถังกระมังอ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ แม่ไปแล้วลูกขนมอยู่นี่นะนี่เลยหมูหยอง หมูหยองรอแม่แม่ขับรถเลยแม่ต้องไปกลับรถกลับมาดูสิอันนี้แม่ให้พิซซ่าอันนี้แม่ให้หมูหยองอ่ะแล้ววันพระอยู่ไหน พระมาหาแม่มาเร็ว วันพระลงมาเร็วลงมาลงมากินขนมเร็วลงมาลูก เร็ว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 ลงมาเร็วมาหาแม่มา เร็วลงมาเร็วแม่มีขนมให้เร็ว กินได้ป่ะขนมอ่ะมาเร็ว เร็วลงมาหาแม่เร็ว ลงมาเร็วมาเอาขนมเร็วแม่โยนไปไม่ได้ลูกเร็วโอ้ยแม่ยื่นไม่ได้ลูก อ่ะเร็วเร็วเร็ววันพระมากินขนมเร็วอ่ะ อ่ะแม่วางตรงนี้นะ แม่วางตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยแม่วางตรงนี้นะวันพระเนี่ยเนี่ยแม่วางตรงนี้เนี่ย หนูมาเอานะเนี่ย แม่ไปแล้วลูก